จะลดวันไหนก็ได้ให้มันได้วันนี้เขาตามล่าเหมือนกันคิดว่าเขาพลาดอ่ะ
ยุคสมัยครับเดี๋ยวเจอกันครับในรายการ K-1
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้นะครับพวกเขาก็กำลังสร้างยิมนะครับเพื่อที่จะเป็นที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาเพื่อจะรับนักกีฬาหรือว่าเยาวชนที่อยากจะมาเรียนรู้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราตอนนี้ท่านใดที่มีใจอยากร่วมสมทบทุนนะครับกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปเราเลยนะครับเราจะมาร่วมสมทบทุนเกี่ยวกับการสร้างที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่พี่วิ่งมาจากคลองเตยเลยเหรอพี่
เหมาตุ๊กๆมา
อ๋อ
ลงหน้าอนุสาวรีย์
เราเดินมา
ใช่ นี่ขึ้นลดน้ำหนักเลยนี่
เออ
อ๋อเหรอ
ถึงว่าเขาถึงเดินมาไงอันนี้เราเอาลงอีกเท่าไหร่พี่
3 ขีด
เคยมีช่างแล้วเกินไหม
นี่ร้อย
เหรอ
อันนี้
แล้วทำยังไงแบบแล้วก็ตกลง
ก็ลดนี่ไง จะลดวันไหนก็ได้ให้มันได้วันนี้
มีคนถาม
ใครถามคนหรือใครคนถามว่า
ไอ ชื่อกิจ
ชื่อกิจด้วยอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรบ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไร
ใช่ อยู่ร้อยเอ็ด เขาชอบถามว่ามันเกี่ยวไหมเวลาเราฉี่แล้วมันจะทำให้น้ำหนักลงจริงไหม
มันไม่เกี่ยวอะไรไงมันก็เกี่ยวดิ
แล้วถ้าน้ำอย่างอื่นออกเนี่ยมันลดน้ำหนักไหมครับ
เหนียวไงเหนียวเหนียว เหนียวน้ำก็ออกเหมือนกันนะเหนียวอันนั้นดี โอ้ยเหนื่อยเนาะไอ้คนคำถามเนี้ย ไม่น่าถาม
พี่ว่าคู่แข่งวันนี้เป็นไงบ้างพี่
คู่แข่งวันนี้ก็เป็นคนครับ
เขาเคยชก K-1 มาก่อน
ใช่คนนี้เขาเคยชก K-1 แล้วก็ช่วงที่เคยชก K-1 เขาซุปตาเหมือนกันนะ
อืม
ก็ได้แชมป์ญี่ปุ่นของ K-1 ญี่ปุ่นนะแต่ว่าเป็นรายการแชมป์ของเขาเป็นรายการแบบ world class ของญี่ปุ่นคือลีกมาเจอ K-1 ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอต่อยไปต่อมาเหมือนกับเราบัวขาวก็เลิกมาก่อน เขาว่าเขาตามล่าเหมือนกันเขาอยากเจอตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าไม่เจอแต่ว่าเขามีความมั่นใจที่จะมาเจอตอนนี้ไงในการที่เขาอยากจะวัดหรืออะไรต่างความคิดของเขาผมว่าคิดว่าเขาพลาดอะบอกเลยว่ามันพลาดไปแล้วไอ้น้อง แต่ว่าไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาวัดเรา ตลับเม็ดมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เซฮายภาษาญี่ปุ่นหน่อย
ให้โอโยโกไซมัส บองสรันยังโมมินากรุบสะออบดีทุกคน จุงกะสันสาย
เอาผ้าขนหนูมาปะ
ไม่เป็นไร แนวเก่งในซับหน้าก็ได้ ไม่มีอะไรที่ทำเราหยุดได้
เฮ้ย
เดี๋ยวผิด
ผิดอันแน่
แง่
โอ้ยเหนื่อยนะ10 บาทไปจะเอา
มวยไทยเลเจนด์บัวขาว บัญชาเมฆ มาแล้วครับนี่คือ บัวขาว บัญชาเมฆ Ladies and gentlemen, Buakaw at 60.9 pounds. Pounds. Legend of Rajadamnern ได้เลยนะครับในวันพรุ่งนี้ นี่คือศึกแห่งยุคสมัยครับ และนี่เนี่ยทั้งคู่เคยเกือบจะได้เจอกันครับในรายการ K-1 จะไปถ่ายรูปที่ตรงกลางของสังเวียน พรุ่งนี้เดือดแน่นอนใน RWS Legend of Rajadamnern บัวขาว versus คิโดนะครับ
3 2 1 ไป
วันนี้นะมีอะไรจะบอก การชกครั้งนี้รู้สึกแบบแม่งเลยมันรู้สึกแบบไม่รู้สึกอะ แต่มันก็รู้สึกนะ รู้สึกวันๆนิดนึง ถ้าจะดูแผนการ สไตล์การชกของเขามาเรื่อยๆนะรู้สึกว่าจะเหนื่อยแน่ไฟนี้เพราะว่ามัน เจอมาล่อหน่อยมาล่อแบบวิ่งชนวิ่งโฉบวิ่งเฉียวเรา ต้องออกอาวุธแบบ ฉกให้เร็วที่สุดมันเข้ามาปุ๊บเราสวนปัก มันเตะปุ๊บบังปุ๊บเพื่อจะได้เข้าไปหามันนะไม่ทันอันนี้คือเกมที่แก้มานะแต่อย่าไปบอกเขาใช่ไหม บอกเขาซวยเลยเรา
พี่โอครับแล้วถ้าเขาทำหน้ากวนๆนี่เรามีแผนรับมือไหม
น่ากวนๆนะเราต้องยั่วยุอารมณ์ให้มันหนักกว่าเลยหรือเราจะเอาฝ่าเท้าแล้วปาดหน้าก่อนไปอย่างเงี้ยคนที่มันห้าวๆเหมือนกับโดนเป้งทีเดียว มันก็ตึงมันก็จะ ชะลอลงหน่อยนะ แต่เราก็จะทำอย่างนั้นไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า <laughs> แต่เราดูแต่ว่าเราใช้สูตร16 16 8ดีกว่า
อันนี้สูตรมวยและสูตรปุ๋ยครับ
อันนั้นสูตรปุ๋ย
เข้มข้นไงสูตรเร่งรากอ่ะ เป้งเที่ยวได้ผลเลยไงเห็นไหมหรือว่าเราจะเพิ่ม20 20 20 28ปลอมปลอมไปเราค่อยกินตับทีเดียวโอเคนะรู้เรื่องนะ อย่าไปบอกเขา อันนี้ชาโดใช่ไหมไอ้เหี้ยเราต้องเตรียมตัวอะไรสัตว์เลย
โอ้ยยังไม่
เว้ยตายแล้ว
Are you ready? This one.
All the judges have declared this bout no contest. It's a draw, ladies and gentlemen. ไม่มีผลการตัดสินครับทำให้เสมอกันทั้งคู่ครับ ちょっとちょっとやろうよ、もう一回。やろうよ。
Well, I don't want to have to be a referee here, so ladies and gentlemen, Kido!
บัวขาวมีเรื่องหนึ่งนะครับจะบอกนะครับมีเรื่องในใจจะบอก จริงๆแล้ววันนี้รู้ไหมครับว่า บัวขาวเกือบไม่ได้มาชก 5 วันที่แล้ว บัวขาว เกิดอาการป่วยนะครับ เพราะว่าเหตุเกิดฉุกเฉินมาก โดยเกิดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อกระตุกนะครับ เลยไม่ได้มาแถลงข่าวก็เลย ปรึกษาทางทีมงานว่าจะเอาอยัางไงดี ก็พยายามหาทางออกแล้วก็รักษาตัวจนได้มาต่อยวันนี้นะครับ แล้วก็ขอโทษทุกคนที่วันนี้จริงๆแล้วอาวุธแข้งอาวุธเตะต้องออกเยอะ แต่ว่าเนื่องจากขายืนไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ยังเก็บอยู่ เมื่อคืนก็ยังตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงดี เราจะถอนหรือไม่ถอน ในที่สุดใจสู้จน ชกให้ทุกคนได้เห็นวันนี้ขอโทษทุกคนที่วันนี้ ได้เห็นการออกอาวุธบัวขาวน้อยลงเพราะว่าการเตะธรรมดาวันนี้เตรียมเตะอย่างเดียวเลยเตรียมเตะอย่างเดียวเตรียมเตะสาดแค่ทุกคนได้เห็น แต่วันนี้ไม่ได้เตะขอโทษแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ครับขอบคุณครับ
All right, ladies and gentlemen, Buakaw Banchamek!
กูเหนียวกว่าวะ
เป็นไงบ้างตอนนี้เจ็บรู้สึกไงตอนนี้เจ็บปะ
เจ็บ
เจ็บ
รอด้วย รอ ไฟนี้ โล่งเลยครับลงมา คาดไม่ถึงนะครับแต่ว่าขึ้นไปนะโคตรบอกเลยว่าความกดดันตั้งแต่ 5 วันที่แล้ว นะครับกับผู้บริหารทาง RWS เรารู้สึก กุมกังวลใจมากและผมมาเป็นคนที่แบบต้องสู้ไง รู้ไหมว่าทุกคนอาการบาดเจ็บผมมีซ้อมเนื่องจากการซ้อมมาแล้วเกิดอาการแบบกล้ามเนื้อฉีกรักษากันอุตลุด เหลือ 5 วันครับ แต่วันนี้เราทำผ่านถือว่าโอเคถึงแม้มันออกมาเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยแต่ว่าเกมการที่ผ่านมาจริงแล้วกรรมการอ่ะต้องรวมคะแนนในการชกครบยกในการมาตัดสินในการที่แบบเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยกันเองนะครับก็ถือว่าให้เสมอก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรครับเราชนะมาเยอะแล้ว ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คงต้องกลับไปรักษาอีกคงไม่กี่วันก็คงจะหายเพราะว่าเราคงมีรายการต่อ
พี่ว่าฝากปิดคลิปนะครับผม
ก็ฝากปิดคลิปครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ติดตามไฟหน้าด้วยติดตามไฟหน้าด้วย
อ๋อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์ใครกดไลค์แม่งรวยทุกคนนะบอกเลย ใครไม่กดก็แล้วแต่ กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดนี่ มากระแรงให้ผมด้วย
กำลัง
Super Thanks เนาะใครที่กด Super Thanks เนี่ยแม่งหน้าตาดีกันทุกคนแล้วก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะตั้งแต่ชกมวยมาวันนี้ไม่เคยเหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยวะ ไม่รู้เป็นไรอะ อยากจะเตะมากเด็ก กัดแล้วกัดเอาซะหน่อยหม้อวะไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามผมครับจุ๊บจุ๊บ แม่เจ็บมาก
ทำไมอ่ะ
เจ็บมาก เจ็บ
Bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.